เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับใน part นี้ก็ถึงเวลาของข้อมูลที่สำคัญมากๆของตัวเกม Solo นั่นก็คือลำดับการปั้นอาวุธประจำตัวของตัวละคร Hunter ภายในเกม เราจะเลือกปั้นอะไรผลิตชิ้นไหนเป็นอันดับแรกๆ และชิ้นไหนที่เราควรอัพให้เป็น ห้า ดาว มีระดับอะไรบ้างและอะไรที่ได้ใช้ในระยะยาว บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปพูดถึงลำดับการปั้นนะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาวุธของตัวละคร Hunter กันหน่อยละกันครับสำหรับอาวุธของตัวละคร Hunter ครับเราสามารถใส่ของตัวละครอะไรก็ได้แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราใส่เราจะได้รับในส่วนของฐานะพื้นฐานเท่านั้นครับก็คือพลังโจมตีแม่นยำอันนี้คือค่าพื้นฐานแต่ถ้าเราใส่ให้ตรงกับตัวละคร Hunter ตัวนั้นๆเราจะได้รับเอฟเฟกต์ความสามารถของตัวละคร Hunter ซึ่งแต่ละตัวละครครับเราจะได้รับเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันบางเอฟเฟกต์จะช่วย buff ความสามารถของตัวละคร Hunter บางเอฟเฟกต์ก็จะช่วย buff ในส่วนของความสามารถของเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ซึ่งตัวละคร Hunter แต่ละตำแหน่งเนี่ยจะได้สถานะในส่วนนี้แตกต่างกันไปนะครับตามตำแหน่งว่าจะเป็น tank support แล้วก็จอมเวทนั่นเองนะครับเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยคือให้สถานะที่แตกต่างกันบางทีให้กับตนเองแล้วก็บางทีให้กับเพื่อนร่วมทีมซึ่งในส่วนนี้ครับหลายๆคนอาจจะพบเจอกันมาบ่อยแล้วนะครับว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะแจกใบเลือกอาวุธของตัวละคร Hunter บ่อยมากๆซึ่งในส่วนนี้บางคนกำลังลังเลอยู่ใช่ไหมครับว่าเอ้ยพี่ผมจะเลือกของใครดีอันนี้ก็น่าสนใจอันนั้นก็น่าสนใจลำดับความสำคัญเราจะวางไว้ยังไงและที่สำคัญไอ้ตั๋วแดงที่เราได้จากการย่อยอาวุธหรือแม้กระทั่งการทำภารกิจของตัวเกมครับเรายังสามารถนำมาผลิตอาวุธของตัวละคร Hunter ตัวนั้นๆได้อีกด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราอัพอาวุธของตัวละคร Hunter ตัวนั้นเนี่ยให้เป็นระดับห้าดาวเนี่ยความสามารถมันก็จะ โอ พี ไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองมาเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาวางลำดับการพัฒนาหน่อยละกันครับว่าเอ้ยพี่เราจะเลือกอัพอะไรเป็นอันดับแรกและอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยให้สถานะอะไรกับเราบ้างขอเริ่มที่ชิ้นที่หนึ่งเลยนั่นก็คือหอกเกียรติยศแห่งความตายของน้องเอชิลราดีซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาวุธของน้องเนี่ยน้องจะได้รับในส่วนของพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถปรับใช้เอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่มเติม หนึ่งพัน ต่อ สามร้อย หน่วยของพลังโจมตีเพิ่มเติมของเอชิล และสามารถมอบให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ที่มีอัตรา critical สูงที่สุดโดยที่เราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มเติมเนี่ยสูงสุดไม่เกิน สองพันสี่ร้อย หน่วยสำหรับสมาชิกที่มีค่าอัตรา critical สูงที่สุดซึ่งผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถเล่นในส่วนของ set break ได้อยู่แล้วแล้วก็ถ้ามี damage ธาตุไฟแรงๆสักตัวก็เอาอาวุธชิ้นนี้ครับมันจะช่วย combo ทีมธาตุไฟเนี่ยได้ดีมากๆหรือจะ combo ทีมธาตุอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีที่ตัวละครตัวนั้นครับมีอัตรา critical สูงที่สุดของทีมเรานั่นเองบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นต่อมาครับนั่นคือ ตราศรัทธาและหน้าที่ของ Hunter โกกอนฮี ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาวุธชิ้นนี้ครับมันจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใช้วิญญาณนักสู้นะฮะ พร้อมกับเพิ่มปริมาณ damage ธาตุแสงเนี่ยที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาที ในส่วนของ skill นี้จะทำให้ skill เนี้ยทำประสิทธิภาพได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับอาวุธชิ้นต่อมาครับผมนั่นก็คือปืนเวทลุ่มหลงของ Hunter ยูซูฮยอนนะฮะซึ่งจะเป็นการทะลุป้องกันเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณ damage core attack นะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะว่ามันจะเป็นตัวละครที่เวลายิงธาตุไฟเนี่ยได้ดีมากๆ และที่สำคัญเป็นอาวุธที่นำไป combo กับตัวละครเอชิลได้ดีมากๆ เพราะว่าในส่วนของพลังโจมตีของตัวเขาเนี่ยสูงอยู่แล้วเอชิลก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มเติมไปอีกนะครับ บอกเลยว่า combo กันโหดมากๆสำหรับทีมธาตุไฟ อาวุธชิ้นต่อมาที่ผมจะแนะนำครับนั่นคือกระทาเวทตกแมวของ Hunter เหมยหลินฟิเซอร์ สำหรับกระทาเวทตกแมวของ Hunter เหมยหลินนะครับมันจะเป็นเมื่อเราใช้ Scythe Whip นะครับปรับใช้เอฟเฟกต์เพิ่มปริมาณ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่พลังชีวิตสูงสุดของเหมยหลินเนี่ย เป็น สองพัน แก่สมาชิกทีมที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ซึ่งในส่วนของเมลินเนี่ยหลักๆแล้วเราจะใช้ combo กับทีมธาตุน้ำและก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ cooldown skill ultimate ลดลง ยี่สิบ วินาที ก็เอาเล่นกับตัวละคร damage ธาตุน้ำเพราะว่าน่าสนใจมากๆครับเพราะตัวน้องเป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีมากๆ อาวุธชิ้นต่อมาครับนั่นคือดาบอุซังิของ Hunter อามามิยะมิเรอิในส่วนนี้ครับอาวุธจะช่วยทำการฟื้นฟู Power Gauge เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา Critical และปริมาณ Damage Critical ของ skill เนี่ยจะเพิ่มขึ้นในส่วนของบทเพลงที่ สาม แล้วก็บทเพลงที่ สี่ ในส่วนของตัวละคร Hunter อามามิยะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เวลาเราใช้ skill Ultimate ใช่ไหมครับมันจะทำการเปลี่ยน อาวุธนะครับแล้วก็เปลี่ยน skill ที่เราใช้ปกติเนี่ยให้เป็นการทำ damage ที่แรงขึ้นมากกว่าการตีปกตินั่นเองอันนี้คือความสามารถและจะช่วยเพิ่มในส่วนของ damage ของ skill ที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยบทเพลงที่ สาม แล้วก็ สี่ เนี่ยทำ damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองผมก็เลยมองว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างคุ้มแล้วก็ตัวละครน้องอ่ะยังไงก็เล่น combo ทีมธาตุลมได้ยาวๆอยู่แล้วปั้นไว้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ สำหรับอาวุธชิ้นต่อมานะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงระดับ Triple S กันหน่อยละกันครับสำหรับอาวุธ Triple S ที่ผมแนะนำครับชิ้นแรกเลยนั่นก็คือ กระทาหลับไหลชั่วนิรันดร์ของ Hunter มินบยองกู ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆครับ เพราะว่าตัวละครมินเนี่ยเป็นตัวละครอเนกประสงค์ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากใช่ไหม ซึ่งในหลายคนครับจะเอาตัวละครมินเนี่ยเวลาอัพดาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของค่าอัตรา critical ทั้งทีม วางในทีมไม่เฉยครับอาวุธเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage ของทั้งทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นตามระดับการอัพดาวสูงสุดอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นาน สิบหก วินาทีนั่นเอง บอกเลยว่าแค่วางไว้เฉยเนี่ยก็ได้รับปริมาณ damage เพิ่มขึ้นแน่นอนอาวุธชิ้นต่อมาครับระดับ Triple S ผมก็จะยกให้ดาบแห่งแสงของ Hunter ชาเฮอิน ต้องบอกว่าตัวละคร Hunter ชาเฮอินเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เราสามารถทำกิจกรรมได้ค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะเป็นเตรียมความพร้อมเป็นผู้แข็งแกร่ง จะมีการแจกในส่วนของอาวุธตัวละคร ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะปั้นได้ ห้า ดาว แล้วก็ตัวละคร ห้า ดาวแน่ๆ เพราะว่าของแจกเยอะ แล้วก็ถ้าใครพอมีเงินเติมหรือว่าเติมสะสมต่อเนื่องทุกวันอยู่แล้วอ่ะเราสามารถเลือก Hunter ที่เราต้องการได้ การปั้นดาวมันก็จะง่ายนั่นเอง ซึ่งจะช่วยเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage skill ทั่วไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อใช้งาน skill ทั่วไปครับ ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบสอง วินาทีนาน แล้วก็สามารถ stack ได้อยู่ที่ หก ชั้น อันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่า skill ทั่วไปอ่ะ ถ้าระบำดาบเนี่ย โอ้โห แบบแทงรัวๆนะทุกคน โอ้โห แรงมาก บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ผมเปลี่ยนของของผมแบบปั้นไปสิบดาวเนี่ย คุ้มค่ามากๆเลย อาวุธชิ้นต่อมาครับผมนั่นก็คือแว่นกันแดดของราชาตัวจริงของ Hunter โทมัสอันเดรที่ช่วยเพิ่มในส่วนค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น จะทำให้ตัวละคร Hunter เนี่ยทำ damage ได้แรงเพราะว่าโทมัสอะค่าพลังป้องกันสูงทำ damage ได้แรงโดยอิงจากค่าพลังป้องกัน ปริมาณได้รับเกราะป้องกันเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากๆ ยิ่งถ้ามีอุปกรณ์ที่จะเสริมความสามารถของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ อันนี้ผมแนะนำว่าปั้นไว้ยังไงก็คุ้ม สำหรับอาวุธชิ้นต่อมาครับผมที่ผมจะแนะนำก็คือ ไม้เท้าแม่มดพายุหิมะของ Hunter อลิเซียเบรนซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของ Hunter อลิเซียเบรนครับเป็น damage ธาตุน้ำแข็งที่โคตรดีมากๆ ผมแนะนำเลยว่าใช้งานคุ้มสำหรับทีมธาตุน้ำเพราะว่าจะช่วยเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage core attack เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้เอฟเฟกต์เกราะน้ำแข็งครับแสดงผลปริมาณ damage ธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ วินาทีและ cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินาที ก็มีส่วนต่างของเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบ วินาทีนั่นเองนะครับสำหรับความสามารถของไม้เท้าแม่มดพายุหิมะชิ้นนี้ อาวุธชิ้นต่อมาครับผมที่ผมแนะนำนะครับนี่ นั่นก็คือ ตุ๊กตาจอมซนของ Hunter ชาลอตนะครับเพราะว่าอะไรครับเราจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical และปริมาณ damage critical ของ skill รับไปซะอยู่ด้วยกันนะ ฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์ช่วยด้วยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะส่วนอาวุธชิ้นต่อมาที่ผมแนะนำก็จะเป็นลูกแก้วโชคชะตาที่คาดไม่ถึงของ Hunter อิสราไรที่ส่วนนี้ครับเราจะได้รับในส่วนของพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันของทั้งทีมเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อสมาชิกธาตุมืด หนึ่ง คน ถ้าวาง สาม คนก็จะ เพิ่มขึ้นตามจำนวนนั่นแหละ cooldown ultimate ของอิสราไรครับลดลง ยี่สิบ วินาทีโคตรดีนะจะทำให้ตัวละครเขาเนี่ย ulti ได้บ่อยและเวลาตัวน้อง ulti เนี่ย ค่อนข้างโกงนะครับฟื้นฟูได้เพิ่มปริมาณ damage แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุด้วยอันเนี้ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าต่อการปั้นแน่นอนนะครับสำหรับอาวุธระดับต่อมาครับผมยกให้ในส่วนของระดับ Double S นะครับชิ้นแรกเกราะไร้พ่ายของ Hunter ซอจีอูต้องบอกว่า Hunter ซอจีอูครับเวลาเราติดตั้งอาวุธนะครับเราจะได้รับในส่วนของปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่จะต้องใช้ combo skill มังกรวารีซัดศาสตร์นะครับแล้วก็ที่เราจะได้รับเพิ่มเติมก็คือจะเป็นปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ stack เวลาเราใช้งานก็จะเป็นการ combo skill นะครับสามารถรี cooldown ของ skill ได้ซึ่งเป็นอาวุธที่ค่อนข้างน่าสนใจช่วงแรกใช้งานค่อนข้างดีตัวอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเราชินแล้วสนุกแน่นอนนะครับอาวุธชิ้นต่อมานะครับผมนั่นก็คือ แหวนแลกเปลี่ยนเท่าเทียมของ Hunter ชเวจองอินจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เมื่อเป้าหมายติดสถานะไฟไหม้ครับของชเวจองอินพลังป้องกันของเป้าหมายจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวชเวอ่ะเขามีความสามารถในการลดป้องกันของศัตรูอยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีอาวุธประจำตัวด้วยก็จะช่วยลดไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาทีนั่นเองในส่วนของการ ลดพลังป้องกันอาวุธชิ้นต่อมานะครับผมที่ผมจะแนะนำใน part นี้นั่นคือวงแหวนคุณค่าอันงดงามของ Hunter จีน่าในส่วนนี้ครับเราจะได้รับในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปิดใช้เอฟเฟกต์พลังเวทไหลเวียนฟื้นฟูพลังเวท สองร้อยห้าสิบ หน่วยแก่ทั้งทีมครับก็คือไอเกตฟ้าๆใต้เลือดนั่นแหละแล้วก็จะเปิดใช้เอฟเฟกต์พลังเวทไหลเวียนเนี่ยโจมตีธาตุไฟนะครับแล้วก็ปริมาณ damage ธาตุไฟแรงขึ้นของสมาชิกทีมทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบ stack ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องถาวรนะครับสำหรับความสามารถก็บอกเลยว่าเอาแค่ไว้ในทีมเนี่ยทีมธาตุไฟเนี่ยแรงแน่นอนนะครับอาวุธชิ้นต่อมานะครับผมนี่นะครับก็คือพวงกุญแจจอมดื้อของ Hunter Harper ก็จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เมื่อเราใช้ ultimate ครับปริมาณ damage ธาตุมืดของทั้งทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวละคร Hunter ที่เหมาะกับทีมธาตุมืดมากๆครับแล้วก็อาวุธเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะช่วยทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับอาวุธชิ้นต่อมานั่นก็คือดาบเรสเปียของ Hunter เอมมา ลอเรนนะครับก็จะช่วยเพิ่มปริมาณ damage แก่เป้าหมายที่ติดสถานะเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความสามารถในส่วนของดูดกลืนไอร้อนครับปริมาณ damage ที่สร้างขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบห้า stack นั่นเองก็เป็นตัวละครที่ใช้งานช่วงแรกได้ค่อนข้างดีแล้วก็เบรกเกาะได้กว้างมากๆใช้งานยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมส่วนอาวุธชิ้นที่หนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงครับผมก็ยกให้อาวุธชิ้นนั้นครับอยู่ในระดับ rank S ลงมานั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับอาวุธของตัวละคร Hunter ที่ผมนำมาแนะนำใน part นี้ซึ่งบอกเลยครับว่าผมเรียงลำดับจากความสำคัญที่ผมได้ใช้งานณ ไอ ดี ปัจจุบันที่เป็นเลเวล แปดสิบเก้า นะครับถ้าเป็นในช่วงของเลเวลเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปแนะนำตัวละคร Hunter ที่ควรปั้นที่ตัว i ทางด้านขวาได้เลยแล้วก็เลือกผลิตอาวุธตาม Hunter ที่ผมแนะนำในช่วงนั้นเนี่ยจะทำให้คุณเล่นช่วงแรกเนี่ยได้ง่ายขึ้นสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยและท่านเพื่อชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไปด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ